วิธีการเช็คเปอร์เซ็นต์ทองนะครับ ทองคำแท่งในบ้านเราเนี่ยมีหลายยี่ห้อนะครับ บ้านเราทองคำเปอร์เซ็นต์คือ เก้าสิบหกจุดห้า ตามมาตรฐานสคบนะครับ แต่ต่างประเทศนี้ก็จะมีเปอร์เซ็นต์ต่างๆมากมายนะครับ นี่คือตัวอย่างการทดสอบเปอร์เซ็นต์ทองครับ เชิญครับ ปัจจุบันนี้เรามีทองแท่งมากมายนะครับ หลายๆยี่ห้อ สมัยก่อนโบราณก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ปัจจุบันก็จะมีลักษณะที่เป็นทันสมัยมากขึ้นนะครับ วิธีการเช็คเปอร์เซ็นต์ทองสมัยโบราณสมัยก่อน หรือบางร้านที่ทำยังทำกันอยู่นะครับ ก็จะใช้วิธีการทดสอบด้วยหินฝนทองครับ ทดสอบอย่างนี้นะครับ แล้วก็เช็คกับตัว Masterpiece นะครับ ซึ่ง Masterpiece เราทำมาว่าเปอร์เซ็นต์ทองแต่ละเปอร์เซ็นต์เนี่ยออกมาจะมีลักษณะเป็นแบบไหนนะครับ แล้วก็เช็ค ผลเทียบคู่กันนะครับ ถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์ทองที่ได้มาตรฐานตามสคบเนี่ยพอฝนลงด้วยน้ำกรดนะครับ มันจะต้องมีความเหลืองอร่าม เท่ากัน นะครับ แต่ถ้าต่ำกว่าตัว Masterpiece แสดงว่าเปอร์เซ็นต์ทองต่ำกว่า เก้าสิบหกจุดห้า นะครับ นี่ก็คือเป็นวิธีที่ทดสอบแบบสมัยก่อนนะครับ แต่ปัจจุบันนี้เรามีวิธีที่ดีกว่านั้นนะครับ นี่คือเครื่องเช็คเปอร์เซ็นต์ทองนะครับ เป็นเครื่องเอ็กซเรย์เปอร์เซ็นต์ทอง วิธีการเช็คเปอร์เซ็นต์ทองเนี่ยปัจจุบันนี้ก็ สะดวกสบายกว่านั้น แต่ไม่ใช่ว่าทุกร้านจะมีนะครับ แต่ละร้านนี่ก็จะต้องลงทุนหลายตังค์อยู่เหมือนกันนะครับ วิธีการเช็คเป็นแบบนี้ครับ เราก็จะนำทองคำนะครับ ที่เรา สนใจอยากจะเช็คเปอร์เซ็นต์นะครับ ใส่ลงไป นะครับ ปิด แล้วก็ทดสอบด้วย การเอ็กซเรย์ วิธีการเอ็กซเรย์นะครับ ก็ใช้เวลานิดนึง เครื่องก็จะยิงรังสีเอ็กซเรย์ลงไป ที่ชิ้นงานนะครับ แล้วก็จะ บอกมาว่า มีทองอยู่กี่เปอร์เซ็นต์ มีอะไรผสมอยู่บ้างนะครับ ใช้เวลานิดนึงนะครับ ที่เราทดสอบนะฮะยี่ห้อทองอันนี้คือยี่ห้อกุนหัวนะครับ ก็เป็นที่รู้จักกันดีในท้องตลาด ในวงการ ค้าขายทองคำ นะครับ อ่าได้ละนะครับ เปอร์เซ็นต์ทองที่ออกมาก็คือ นี่นะครับ มี ทองอยู่ เก้าสิบหกจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ silver สามจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ copper ไม่มีนะครับ ก็บ้านเราเนี่ยเปอร์เซ็นต์ทอง เก้าสิบหกจุดห้า นะครับ อันนี้ก็ถือว่าผ่านนะครับ ต่อมานะครับจะลองเช็ค ยี่ห้ออื่นดูบ้างนะครับ อันนี้จะลองเช็ค ยี่ห้อ ทองยี่ห้อพุทเซ้งนะครับ ว่าเปอร์เซ็นต์เป็นยังไงบ้างนะครับ อลองดู เหมือนเดิมนะครับรอ นะครับ เครื่องเอ็กซเรย์นี่นะครับ เอ่อส่วนใหญ่ร้านที่ มีมาตรฐานเนี่ยมักจะมีไว้เพื่อทดสอบนะครับเพราะว่าการฝนทองด้วยหินฝนทองเนี่ย มันเอาเข้าจริงๆเนี่ยมันต้องใช้ ความชำนาญพอสมควรอาจจะผิดพลาดจากการมองบ้างนะฮะถ้าเกิดมันขยับกันเป็นครึ่งเปอร์เซ็นต์นี่อาจจะมองไม่ออกนะครับแต่เครื่องเช็คเปอร์เซ็นต์ทองนี่อันนี้แน่นอนมาตรฐานชัวร์กว่าเยอะนะครับ อ่าลองดูยี่ห้อพุทธเซมเมื่อกี้ยี่ห้อคุณฮัวนะครับ เก้าสิบหกจุด หก นะฮะคือผ่าน เก้าสิบหกจุดห้า เนี่ยโอเคหมดนะครับ ยี่ห้อพุทธเซ้งนะครับลองดู ปึ๊บนะครับมีทอง เก้าสิบหกจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ silver สามจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ ถามว่าทำไมไม่เท่ากันจริงๆแล้ววิธีการหลอมเนี่ยนะครับเนื่องจากทอง เก้าสิบหกจุดห้า เนี่ยก็ใช้ทอง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า มาหลอมเพราะฉะนั้นการผสมนะครับเวลา ผสมทำให้มันเป็นเนื้อเดียวกันเนี่ยอาจจะมีบางจุดที่เป็นเป็นเอ่อ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า มันสูงกว่า เหมือนกับผสมกันไม่ไม่ดีเพราะฉะนั้นออกมาอาจจะมีบางจุดสูงบางจุดต่ำนี่นะครับเพราะฉะนั้นการทดสอบด้วยการเอ็กซเรย์อาจจะต้องทดสอบหลายจุดแต่ถ้ามันออกมาสูงกว่า เก้าสิบหกจุดห้า ก็ถือว่าผ่านหมดนะครับ ครับอ่างั้นลองยี่ห้ออื่นบ้าง อ่านี่เป็นยี่ห้อ ทองเกษตรนะครับของเราเองนะครับบล็อกเราสั่งทำจากฮ่องกงครับลองดูว่าอ่ะเปอร์เซ็นต์ทองเป็นยังไงบ้าง รอนะครับ จริงๆเราต้องบอกว่าเครื่องเอ็กซเรย์นี้นะครับ เอ่อไม่ใช่ว่าทุกร้านจะมีนะครับเพราะว่าต้องลงทุนหลายตังค์เหมือนกัน นะครับร้านที่ได้มาตรฐานเนี่ยจะมีไว้เพื่อทดสอบ เพราะฉะนั้นทองแท่งยี่ห้ออะไรก็ตามนะครับถ้า ผ่านเครื่องนี้ผ่านก็คือผ่านนะครับ รอสักแป๊บหนึ่ง อ่าเสร็จแล้วผลออกมานะครับ อ่าปึ๊บ ทองแท่งยี่ห้อทองเกษตร มีทองอยู่ เก้าสิบหกจุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับมีเงินอยู่ สามจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นในตัวที่ สำคัญคือตัวทองครับที่เหลือเป็นอะไรก็ได้ผสมกันแล้วให้มันได้ทอง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับก็สรุปว่าผ่านนะครับนี่ก็เป็นวิธีการทดสอบ เปอร์เซ็นต์ทองแบบปัจจุบัน ครับก็ง่ายๆแค่นี้เอง นั้นซื้อทองที่ร้านทองที่มั่นใจก็ไม่ต้องห่วงนะครับสำหรับร้านที่มี เครื่องเช็คเปอร์เซ็นต์ทองแบบนี้นะครับก็ถามคนนิดนึงว่ามีเครื่องเช็คเปอร์เซ็นต์ทองหรือเปล่านะก็ มั่นใจได้ที่ไหนก็ได้ครับ นะครับขอบคุณมากครับ